ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซาร่าอยู่ที่เตาปูนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ซาร่ากินเยอะที่สุดในโลก แล้วก็มากินอีกแล้ว คืออันนี้จะเป็นร้านแบบร้านข้าวแกง ซึ่งแบบคือสำหรับเป็นทางเลือกสำหรับมื้อดึกๆ แล้วก็แบบราคาเบาๆ แล้วก็แบบว่ากับข้าวเป็นแนวข้าวแกงเลิศๆเยอะๆ นี่ให้ดู นี่กับข้าว ตามเข้ามาในร้านกัน เป็นไง คือแบบข้าวเยอะมากๆ ร้านนี้สระเคยมากินเมื่อก่อน สมัยก่อนดูรายการสะบัดช่อมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีข้าวต้มด้วยนะสระไม่รู้แต่รู้อยู่ตรงเตาปูน ตอนนี้สระสั่งมาแล้วล่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในที่สระสั่ง โอ้โห กับข้าวแบบอลังการมากสระสั่งมาแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้สระอิ่มมากสระก็กินนิดหน่อย นี่
ไม่ถ่ายให้ป่ะ
เราสั่งมาประมาณนี้
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ชิวๆนั่งเลยดาชิมเลย
กวางนั่งไหนอะ เดี๋ยวสดาจะชิมให้ดูที่สั่งมากันประมาณนึง เดี๋ยวสดาเอากวางกวางนั่งไหนเดี๋ยวขอชิมก่อน
ดาให้โบถ่ายให้
ไม่ได้เพราะว่านี่ใช้กล้องนี้เดี๋ยวจะชิมเต้าหู้
เอา
เพราะว่าสั่งสั่งเต้าหู้มาเอง
ถ่ายมือละมือ
มือไปยืมแอบกินกันแบบกี่มื้อแปด
ยี่สิบมือแล้วมั้ง
ไม่เรียกว่านับเป็นมื้อเลย
ข้าวต้มแบบเอาแนวเหนียวๆนิดนึงนะอืมแล้วก็กินอะไรอ่ะมียำปลาสลิด
ต้องเอา
ไข่เค็ม
นี่
เป็นคนชอบกินไข่เค็มความไม่น่าดีอ่ะชอบกินไข่เค็ม
ไหนๆก็ไหนละ
แซ่บๆอืมอืมออกอ่ะขอแล้วเก็บบ้างดิและนี่คืออะไรอ่ะอ่าหมูกระเทียมหมูกระเทียมกับข้าวเยอะไม่แพงกว่านะเหลือกระปูนใช่ไหม
เนี่ยเท่าไหร่ สามสิบยี่สิบ
อย่างหนึ่งยี่สิบสามสิบประมาณนั้น
เขาตุ้ม
ข้าวต้มห้าบาทก็ถูก
อ๋อนี่ไงเก็บหน่อย
แล้วก็มีมะระเราชอบกินอะไรแบบจีนๆกันอ่ะอือหือขนาดอิ่มเนี่ยเนี่ยอืมไอ้มะระอร่อยเค็มๆหน่อย
ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงเองเพิ่งกิน
เดี๋ยวบอกใครนะ
กินกันแบบกินเยอะมากอ่ะกินติดกันมาแบบจากสยามแล้วก็มาไปไหนอ่ะ
ร้อนร้อนร้อนอร่อย มันพร้อมมาคน
แล้วก็ไปกินเจ๊ไฝ แล้วก็ไปกิน มนนมสด มนนมสดแล้วก็มากินต่อนี่สุดยอด
เปิดน้ำมันก่อน
อืมไปผ่อนน้ำมันก่อนอือหือ กวางนั้นกวางสั่งอะไรอ่ะผัดอะไรอ่ะ
ผัดมะเขือเหรอ
อืมมะเขือชอบกิน
แม่แม่ทำอร่อยนะ
แม่ทำอร่อย
แต่ว่าจะไม่ค่อยชอบอะแต่มันใหญ่อะ
กิน อืม
อยากได้แบบ
มีประโยชน์นะ
ชิ้นเล็กๆอะ
นี่ไง
เออนี่
อืม อือหือ มาชิมให้ดูประมาณนี้ก่อนมีอันนี้เขาให้ฟรีใช่ไหม
ได้แล้ว
เขาจะมีน้ำพริกกะปิให้ฟรีด้วย เดี๋ยวไปดูเพิ่มก่อน ไปดูพาไปดูเพิ่ม มันเลิศมากๆเลย นี่เห็นน้ำพริกไหม คือแบบ คือแบบกับข้าวเยอะเวอร์อะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสั่งกับข้าวต่อนะ วันนี้มาถ่ายให้ดูแบบว่าสำหรับแบบแนวข้าวแกงบ้างจริงๆสดาชอบนะ แนวแนวนี้ เดี๋ยวนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย